ระราชพิธีเฉลิมศรีราชสมบัติเฒ่าโบราณกษัตริย์ที่เกือบได้จัดในรัชกาลที่ 6 พระราชพิธีเฉลิมศรีราชสมบัติเฒ่าโบราณกษัตริย์เป็นหนึ่งในพระราชพิธีที่มีความสำคัญมากในราชสำนักสยาม รับอิทธิพลมาจากธรรมเนียมตะวันตกผสมกับการบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อแสดงความกตัญญูและเฉลิมฉลองพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์มาอย่างยาวนาน เทียบเท่ากับบูรพมหากษัตริย์ในอดีต พระราชพิธีนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อทรงเสวยราชสมบัติครบ 15 ปี เทียบเท่าสมเด็จพระอัยกาหรือรัชกาลที่ 2 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็โปรดเกล้าให้มีการจัดพระราชพิธีนี้ขึ้นเช่นกัน แต่พระองค์เสด็จสวรรคตไม่นานก่อนจะมีพระราชพิธี พระราชพิธีนี้จะเป็นอย่างไร แล้วรัชกาลที่ 7 จะดำเนินพระราชพิธีต่อไปในรูปแบบไหน สามารถติดตามอ่านอย่างละเอียดได้ในพระราชพิธีเฉลิมศรีราชสมบัติเฒ่าโบราณกษัตริย์ที่มิได้จัดในรัชกาลที่ 6 ในนิตยสาร Silpawattanatham ฉบับพฤศจิกายน 2568